ไปแอ่วตวยกั๋นนะเจ้า สวัสดีปี๋ใหม่นะเจ้า ขอมีความสุขทุกคนนะเจ้า เดินทางปลอดภัยนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋น นี่นะคะ สวยงามอลังการงานสร้างมาก เดินขึ้นเลยค่ะ ไปละ นำ เชิญนำค่ะ นี่จะเป๋นไกด์ ไกด์ทองสุขนะคะ นี่ก็จะเป๋นรถขึ้นลงนะคะ รถขึ้นลงลำปางแม่ทะ
ล้างมือ
จุดนี้มันจะเป๋นจุดล้างมือนะเจ้า เอาล้างมือ ล้างมือก่อนค่ะ อ๋อ ลุงทองสุขล้างมือก่อนนะเจ้า เออ มันเป๋นธรรมเนียมก่อนจะขึ้น
ล้างกับปืนนี่เจ้า เอาล้างปืน แม่นเจ้า นั่นน่ะ สองข้าง ที่จริงที่ญี่ปุ่นต้องล้างปากตวย แต่ที่ไทยบ่ต้อง โอเค แม่
อ่ะ ไป
แม่ต่อ
ข้างหน้า บางคนก็เขาจะเอาอย่างต้องล้างหน้า
ส่วนใหญ่เปิ้นจะล้างปาก มือ
จ้ะ
ขอบคุณเจ้า
ไปลูกไป เอามือก่อน จะเดินไปไหนอะ
เออ ก็ลูกกันบ่หื้อถ่ายไง ลูกบ่หื้อถ่าย ถ่ายวิวก็
เดี๋ยวพ่อส่งให้
แล้วก็จะเป๋นเสาโท
เดี๋ยวเอา iPad ด้วยไง
ก็จะเป๋น โอ้ มีแมวด้วย น่ารัก วิวถ่ายมือถือลุง เออ เล่นบ่ได้กะ เล่นได้ก่อ
ได้กะ
เอาวะลูก
เออ จะถ่ายลุง หื้อลุงถ่าย
เล่นไม่ได้
อ่ะ ถ่ายไป ก็จะเป๋นมุมนะคะ
เอ้า นี่ทางนี้สวย แต่ละคนอยู่ไหน
มาก ถ่ายให้แม่ด้วย เดี๋ยวแม่ถ่ายตัว
เดี๋ยวถ่ายคู่กับพ่อก่อน
ในแบบค่ะ ในแบบ
เดี๋ยวดิ
เราจะถ่ายไป ถ่ายให้แม่
เอามา iPad เดี๋ยวพ่อถ่ายให้ ให้เพื่อนดูเหรอ โอ้ จอใหญ่จังเลย นี่เหมือนเอาวิวธรรมชาติของตัวเอง เอาของตัวเอง
เออนี่มันต้องขึ้นเดินนะเดินเนี่ย แม่ทบหลังถอยหลังถอยหลังคนถ่ายรูป ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ถอยมา บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ได้มาแอวกันใน ดอยพระยา วัดดอยพระฌาน แม่ทะ พระอมิตาพุทธพระใหญ่ไดบุษนะคะ นี่นะคะวิววิวยืนถ่ายนี่ ป้ายืนถ่ายนี่ยืนถ่ายตรงนี้ หลังป้ายนะป้า วิวถ่ายลงเอาวิว นาเอาหุบผ้า ในแบบนะเจ้า เดี๋ยวกันค่ะ
เนี่ยเรามาตั้ง
ถ้าแม่เขาถ่ายตัวเขา แม่เขาไปถ่ายตัว นี่ตัวนะแล้วก็กดให้ตัว
แล้ว เราจะถ่ายล่ะ โอเค
ตั้งโครงอ่ะคนดูมาหัวละ
แน่นอนมือถือสองอันน่ะ
สองอันอ่ะอันเอียงอ่ะ
นี่นะคะ
อืม
พระใหญ่ไดบุสึ พระอมิตาพุทธ
อืมไม่ได้อ้าแขนอ่ะ
โอ้ลุงนะบอกให้อ้าแขนมาอ้าแขน นี่นะคะนี่เป็นกระดิ่ง ปีไก่ โอ้มีทุกปีเลย มีช้างมีไก่ เอายืนแหละ ยืนแหละตั้งกล้องแหละ ยืนแหละยืนแหละวิวถ่ายวิวในแบบวิว ในแบบ เลยค่ะเลยค่ะ นี่นะคะเขามากันเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ ค่ารถโดยสารขึ้นลง40 บาทคนละ40 บาทนะคะ รถเขาจะ ให้เราจอดไว้ข้างล่างนะคะแล้วก็จะมีรถโดยสารขึ้นมาประมาณกี่กิโลนะพ่อ
ถ้าเกิดขึ้นมา เอาขึ้นมานี่2 โล
2 โลนะคะ ถ้าจากตัวเมืองลำปางกี่โลพ่อ
จากมาตัวลำปางมานี่ 10 กว่าโล
10 กว่าโล ก็โอเคอยู่นะ อันนี้นะคะ แบบ ก็ขอโทษด้วยนะคะ มันเป็นใช้กล้องหน้านะคะ มันก็เลยไม่ได้ คุยด้วยนะคะ ใครเข้ามาก็ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้วัน สงกรานต์นะคะ ก็วันที่ 12 ก็พามาไหว้พระทำบุญกันนะคะ เข้าวัดกันนะคะ เรามาเข้าวัดทำบุญกันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ วิว 360 องศานะคะ บางคนเขาก็เดินขึ้นกันนะคะ 2 กิโล แต่ขึ้นบันไดนี่ก็เหนื่อยแล้วนะคะ <laughs> ปวดหัวเข่าแล้วนะคะ มือถือใคร
ไปเลย เหนื่อย
มือถือลุงอ่ะ ลุงมือถือลุงเรียกอ่ะ
มีคนเหนื่อย
น่ะคนเล็กคนนั้นนะคะยังสู้ๆเลยนะคะ เก่งมาก
ไปแล้ว
ถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
<laughs> ขอให้หักแล้วอ่ะ
ป้าเหนื่อยแล้วนะคะ ก็ขอพักหน่อย นั่นคนนั่นแข็งแรง บรรยากาศดีมากเลยนะคะ 360 องศา นั่นเป็นวิวเมืองลำปาง ใช่ไหมปะ วิวเมืองลำปางใช่ไหมน่ะ
ไม่ลำปางไม่เหมาะอ่ะ
นอนเหงื่อแตก เหงื่อแตกเหงื่อแตน
ไม่ทะ
แม่ทะลำปางนะคะ สายรอบนอก กด Google มาได้เลยนะคะ อยู่นี่ถ่ายรูปให้หน่อยดิ ป้า เนี่ยอยู่ตรงลุง
ถ่ายกะ
อยู่ตรงบนนะ
ถ่ายกะ
ถ่ายรูปแล้ว อยู่ถ่ายให้หน่อยดิ ถ่ายเห็นภาพด้วยเด้อ อยู่รูปนี้อยู่กลางนี่จะเห็นไหม
เอาร่มวางก่อน
สวัสดีค่ะ นะคะ เรามาเที่ยว เอาวิว
ไม่เห็น วางก่อน อ่า
เอาค่าคนก่อนปกปะ เห็นไหม
โอเคอะ
เห็นแต่ว่ามันเต็มตัวค่ะ
โอเค
มาเต็มตัวภาพก็เป็น
ไม่เป็นไรได้พอผ่านหนึ่งตัว
แล้วก็ลงลุ่มแล้วก็ลงลุ่มให้ถ่ายเห็นพระ
โอเคโอเค
อันนี้นะคะ
ได้อยู่ ไปขึ้นบน
เรามาชม เดี๋ยวก่อนชมมุมนี้ก่อนนะคะ
ดูวนนี่ไง
อ๋อ เดินวนเหรอ
แล้วขึ้นวนบนก่อนแล้วก็ได้วนข้างล่างใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
เจ้าฮ้อน
ใช่กับรถไดเนี่ย ไม่ดูข้างบนก่อน
มาดูละ มีอย่างแหมตรงบน มีแล้วก็
ไม่รู้ละ
อิด โอ้เถอะ
อย่างนี้ขึ้นห้วยปลากั้ง
<laughs> ได้แล้ว
ห้วยปลากั้งยิ่งกว่านี้อีกไงเนาะ
วิวแม่ยืนมุมนี้แล้ววิวถ่ายแม่หันผ้าตัวเดียว มาอยู่กลางนี่เด้อ
อ่าแต่ก็จะมาได้หันแม่
เอาปอกกันนี่
มา
เต็มตัวนะ
มา ไป
ก็ลองตั้งหรอ
ลองดู
ไหนเด้อ
อันนี้วัดไทยในญี่ปุ่น
นี่เหรอได้เหรอลูกนี่เหรอ
วัดญี่ปุ่นในไทย
เอ้ยเอ้ย พูดผิด
ไม่เอาวิวตรงนั้นเอาเข้ามาอีเอาหันหัวผ้าอี
โอเค
โอเคอ่ะหันหัวผ้าอีนะ วางค่ะ
อันนี้วัดญี่ปุ่นในไทยนะ
หันหัวผ้ากับหันหัวผ้าก็ไปได้บรรยากาศอ่ะ
แต่เขาถ่ายไม่เห็นหัวก่อน
แกก้มหน้ามองแล้วไม่เห็นนะ นะ ก้มหน้ามองนะ
3 2 1โอเคค่ะ สวยไหมคะ จีเนี่ย
มาเที่ยวด้วยกันนะคะ
ไป
ร้อนมากเลยนะคะ ถ้ามานี่ก็กางร่มนะคะแล้วก็เอาหมวกมาด้วยนะคะเพราะว่าแดดร้อนนะคะ ร้อนมากเลย นี่นะคะเราจะพาลอดอุโมงค์ ลอดอุโมงค์พระไดบุสึ นี่นะคะ หลวงพ่อไดบุสึวัดโคโตกุอิน เมืองคามาคุระประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีองค์เหมือนเลยนะคะ เหมือนองค์เดียวกันเลยนะคะ ร้อนไหมจ๊ะ พระอาจารย์พรชัย อัควังโสเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยพระฌาน ห้ามขึ้นใช่ไหม ร้อน มุมนี้ก็จะเป็นมุม ของ กระเป๋าตังค์หนูมีไหนวะ 360 องศานะคะ สวยมาก ไปตีฆ้องให้ดังๆ จะได้ดังทั่วโลก ไหว้พระธาตุลำปางหลวงแล้วก็ไปกินอะไรนะ ข้าวซอยเหรอ จะไปกินอะไร จะไปกินลูกชิ้นโต ลูกชิ้นใหญ่ๆ ของลำปาง นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นพิธีที่นักท่องเที่ยว ร้อนมากเลยค่ะ มันจะเป็น บรรยากาศสวยมาก สิงห์คู่ เอาวิวถ่ายลุง ค่อยตีก่อน มาตีฆ้องกันนะคะทุกคน ตีฆ้องกันนะคะ
กังวาน ใช่ นี่ไง <laughs> อ้าว ไปลูกไป
ไม่เป็นไร
ฮะ ไม่เอาเลย อธิษฐานหน่อยกัน
อธิษฐานหน่อยค่ะ
เดี๋ยวไปทำมา
ตั๋วบ่มาอธิษฐานกะ ตั๋วอยากได้หยังอะ ที่กระเป๋าตังค์ไหน <laughs> นะ ทั้งหมดนะ
ซิป ซิปไปดิ
เออ แล้วก็นะลูกนะ ตีนมันรุดแล้วก็มันเจ็บตีน
ที่จริงถอดก็ได้นะถุงเท้า
ไปถอดเกือกเลย มันคือ
รองเท้านี่มันลื่น
โอ้มันเป็น
ถ้ายิ่งเดินยิ่ง
แรง
ไหล
นี่นะคะจะเป็นมุมที่รถขึ้นมา จุดนี้จะเป็นจุดที่รถเขาจะจอดเข้าประตูมานะคะ ร้อนมากเลยค่ะ ทางนั้นเป็นทางขึ้นนะคะนี่เป็นทางลง ร้อนมาก <laughs> บ๊ายบาย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะมาอีกนะคะ ขอให้เราถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะเราจะได้มาอีกนะคะ <laughs> งามแต่เจ้า ม่วนกับลุง
ยาวเลยครับยาวเลย
ยาวเลยยาวเลย
ว้าว
ตั้งหิน
โอ้เก่งมากอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็น คนเขาตั้ง
จากรถนะครับผม
จำไม่ได้แล้วว่ามันต้องทำอย่างนี้ก็อย่างต้องไปที่เขาเลยที่หัวเ
เดี๋ยวเราลองตั้งมั่ง ดูนะคะ
ยาวเลยครับ ยาวเล
ขออนุญาต
ย
ให้หนูตั้งฐาน
เ
ตรงนี้นะคะเพื่อที่มันจะตั้งได้ น่าจะเอาบนสุด นี่นะคะ
ตอนเล็ก
เอาใหญ่ๆหนูขอยืมหน่อยนะคะ
เล่นแบบแพง
หนูจะเอาใหญ่ๆไม่เป็นไรค่ะหนูจะเอายอดสูงกว่าคนอื่นนะคะ
เอา ข้างบนอันนี้เอา
หนึ่งสองสามประสบความสำเร็จค่ะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ โอเค โอ้ยคนเยอะมากเลยนะคะ จำหน่ายตั๋วโดยสารนะคะอันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นลง เรา ไป go back home ไปตะลูกไปตะละละละ วันนี้เราก็สิ้นสุดการเดินทางวัดดอยพระฌานที่นี่นะคะ เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ รอคิวไหมนะป๋า ขึ้นได้ก่อน ลงเจ้าลงสาม เจ้า เดี๋ยวเราชม ก็นั่งแล้ว
หืม
ห้า
ไปนั่งหน้าก็ได้ไปลูกนั่งหน้าเลยลูก
เดี๋ยว ลูกนั่งหน้าลูก เอาเราเนี่ยมา เดี๋ยวเราจะลงกันแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยว
โชคดีครับพี่ไว้มาเที่ยวใหม่นะครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่เมืองนะครับ
โชคดีเช่นกันเจ้า
ครับ โอ้จอมาลงไป
โอ้โหครับ
ไม่ต้องประกาศก็ได้มั้งงั้นนะ
เหมือนอะไรนะ เหมือนอะไรนะที่คู่ไอ้โนบิตะใจแอนใจแอนใจแอน
อ่า เจน
นะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายบายบุษบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ซื้อ
หอนมาก โอ้แล้วนี่มีอย่างไป
อ๋อนี่ประตูตะปู ทุบประตู ไม่ได้เดินลงมานะ
ร้อน
อืม
เดินไป
เดี๋ยวไปเดินวัดพระธาตุ
เลยนะ นะคะ
อืม
เส้นทาง เราก็ช้ามาตาถือให้หน่อยมันจะได้ ถือนี่ ถือเรา จะมา 460องศา อะไร
โอเค
มีรหัสลับล็อกกระเป๋าด้วยเหรอ
อืม
เก๋เนาะ
มี
กี่บาทเนี่ย
สอง
หลักสองยังมีกระเจียวเนาะฮ้อนเนาะ
ไป
ก็บอกเลย